สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูปุ๋ยนอกสุดฮิตกันค่ะ ที่ Grow Shop มีอะไรบ้างมาดูกันเลย เจ้าตัวแรกนะคะเป็น base set จากค่าย Advanced Nutrient นะคะ เจ้าตัวนี้ก็จะมีด้วยกัน 3 ขวด Go Micro Bloom นั่นเอง เจ้าตัวนี้นะคะเป็นปุ๋ยหลักช่วยให้ต้นโตขึ้นมากกว่า 37% แถมยังช่วยปรับ pH อัตโนมัติ ยังไม่พอนะคะ ยังมีสารประกอบหลักเป็นคีเลตช่วยจับสารอาหาร และนำเข้าสู่ต้นพืชได้มากขึ้น แถมยังใช้ง่ายอีกด้วย อัตราส่วนการใช้แค่1ต่อ1ต่อ1เอง ไม่ต้องดูตารางยุ่งยากนั่งปวดหัวเลยจ้า มาต่อกันที่เจ้าตัวที่ 2 ก็ยังอยู่ในค่าย Advanced Nutrient อยู่นะคะ ก็คือเจ้าตัว Voodoo Juice นั่นเอง เจ้าตัวนี้มีแบคทีเรียตระกูลไลโซช่วยในการดูดซึมอาหารได้มากขึ้น 700% เลย แถมยังช่วยได้รากแตกแขนงได้มากขึ้นด้วย ต่อมานะคะเป็นเซซิแคลเม็กซ์เอ็กตร้าเจ้าตัวนี้นะคะก็จะมีธาตุแคลเซียมแมกนีเซียม แล้วก็ธาตุเหล็กช่วยในการ เพิ่มคลอโรฟิลล์ทำให้ใบเขียวใบหนา และยังช่วยในเรื่องของเยื่อบุให้แข็งแรงด้วยค่ะ แคลแม็กนะคะ แล้วก็จะมีถึง 2 ค่ายเลยค่ะ จะมีของ Advanced Nutrient แล้วก็ Botanic Care มาต่อกันเลยดีกว่าค่ะ เจ้าตัวนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนั่นก็คือเจ้าตัว Big Bud นั่นเอง จะช่วยในเรื่องของดอกเร่งให้ดอกเยอะดอกใหญ่ เพิ่มน้ำมันและกลิ่นหอมอีกด้วย ตัวต่อมานะคะเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือเจ้า B52 นั่นเอง จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับต้นไม้ของเรา เรียกว่าใช้แล้วเป็นคอทองแดงเลยทีเดียว ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องรากเน่านะคะ เจ้าตัวไฮโดรกาดนี้ก็ช่วยได้ดีเลยทีเดียว ยังไม่พอยังช่วยให้รากแข็งแรงแถมยังไม่ทิ้งสารตกค้างอีกด้วย มาต่อกันที่ค่าย Fox Farm บ้างนะคะ นี่ก็คือเจ้า base set ของค่าย Fox Farm นั่นเอง ก็จะมีด้วยกันถึง 3 ขวด ขวดแรกนะคะก็จะเป็น Big Bloom ก็จะช่วยในตั้งแต่เริ่มต้นเพาะเมล็ดเลยทำให้ดูดซึมสารอาหารได้ทันที เจ้าขวดต่อไปก็จะเป็น Go Big ก็จะช่วยในเรื่องของลำต้นทำให้ใบแข็งแรงขึ้น ส่วนเจ้าตัวสุดท้าย Tiger Bloom จะมีฟอสฟอรัสและไนโตรเจน เสริมพัฒนาดอกให้ใหญ่และดอกเยอะขึ้นค่ะ ส่วนใครนะคะที่ดูตารางปุ๋ยและคิดว่ามันยุ่งยากกับการใช้ปุ๋ยมาก แอนแนะนำเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Fox Farm Two Part แบบกระปุก ข้างในเป็นชนิดผงใช้งานง่ายมาก จะมี 2 กระปุกนะคะ กระปุกแรกจะเป็นเวจจี้ก็คือใช้ในเรื่องทำใบ ช่วยเพิ่มสารอาหารโครงสร้างให้พร้อมสำหรับการออกดอก ส่วนกระปุกที่ 2 ก็จะเป็น Flower ช่วยเร่งผลเร่งดอกให้พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวค่ะ มากันที่ Great White กันบ้างเลยค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักฉลามตัวนี้แล้วเจ้าตัวนี้นะคะเป็นไมโครไลซาที่มีส่วนผสมของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ ช่วยในการดูดซึมน้ำและสารอาหารให้กับรากนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับ option เสริมสำหรับค่าย Fox Farm นั่นเอง นั่นก็คือเจ้า3กระปุกนี้ค่ะ เป็นชุด Flower Set ใช้สำหรับช่วงทำดอก จะมีถึง 3 กระปุกด้วยกัน กระปุกแรกนะคะก็จะเป็น Open Sesame ตัวนี้นะคะก็ช่วยให้ต้นไม้เตรียมพร้อมสำหรับการออกดอก ในช่วงระยะแรก กระปุกที่ 2 นะคะเป็น Beastie Bloom ก็จะช่วยเสริมให้ดอกใหญ่แน่นอ้วน ให้ดอกมีน้ำหนักมากขึ้น ส่วนเจ้าตัวสุดท้ายนะคะก็คือชาชิงจะช่วยเพิ่มในเรื่องของกลิ่น และเพิ่มไตรโคมให้เยอะขึ้นค่ะ ใครที่กำลังอยู่ในช่วงทำดอก พลาดไม่ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจปุ๋ยตัวไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ Grow Shop Thailand ได้เลยค่ะ